สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ เช่นเคยในวันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมนานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะสำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นนะคะจากความร่วมมือกันของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่นะคะเพื่อสนับสนุนบุคคลที่ทำความดีเพื่อสังคมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อสังคมนะคะถือได้ว่าเป็นการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองค่ะและแน่นอนนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะในเทปนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมในด้านของความพอเพียรเป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะคะที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะถือว่าท่านมีความริเริ่มสร้างสรรค์นะคะนำผลผลิตจากเกษตรกรรมภายในท้องถิ่นรวมทั้งมีการนำเอาวัสดุต่างๆภายในท้องถิ่นเนี่ยนะคะมาเพิ่มมูลค่าแล้วก็ช่วยสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะแล้วก็ยังเป็นการพัฒนาความสามารถให้กับชาวบ้านด้วยนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะวันนี้ต้องมาพูดคุยกันนะคะกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะผู้ใหญ่ฉันการะเกตนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านหนองเพียรตำบลบางงามอำเภอศรีประจันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่มากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้ค่ะก่อนจะพูดคุยกันนะคะอยากให้ผู้ใหญ่ฉันช่วยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะว่าตอนนี้เรารับผิดชอบดูแลลูกบ้านนะคะกี่ครัวเรือนในพื้นที่ไหนอย่างไรบ้างค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายฉันกาลเกต ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านหนองเพียรตำบลบางงามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีก็หมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับมีประชากรทั้งหมดเลย514คน ประชากรที่เลือกตั้งได้มีอยู่404คนเอง ครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่หมู่บ้านของเราเข้มแข็งเราถึงได้รับโอกาสหลายๆอย่างครับในครั้งนี้ ครับ
514 คน
ครับ
ใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นของการที่เราเริ่มมีกิจกรรมต่างๆในด้านเกี่ยวกับสังคมมันมีที่มาที่ไปยังไงช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ผมเองผมอยากให้ชาวบ้านมีกินมีใช้
ค่ะ
เลย ชวนเขาทำเศรษฐกิจพอเพียงก่อนเลย พอทำเศรษฐกิจพอเพียงเสร็จเรียบร้อย ผมจะชูชาวบ้านผม แนะนำชาวบ้านให้ปลูกผักทุกบ้านเลยไม่น้อยกว่า10ชนิดครับทุกบ้านเลยมีพืชผักไม่น้อยกว่า10ชนิดทุกบ้าน
ค่ะ
แล้วปัจจุบันผมกำลังจะขยายเพิ่มจาก10กลายเป็น30ละ อยากให้มีกันทุกบ้านมีกินมีใช้ มีไว้รับประทานในครัวเรือนเหลือขาย แล้วเรามีที่เด่นกว่าที่อื่น
ค่ะ
เรามีตลาดนัดชุมชน
อืม
อยู่ที่วัดหนองเพียรของเรา ตลาดนัดของเราก็จะขายของประเภทพวกผักพวกของสินค้าในชุมชนเป็นส่วนใหญ่ใครมีผักเหลือจากรับประทานเอาไปวางขายที่ตลาดนัดชุมชนที่วัดหนองเพียรของเราได้เลยครับพอไปวางขายก็มีคนจาก
อืม
ตามในกรุงเทพบ้างตามต่างจังหวัดมาแวะเวียนมาไหว้พระ ของเรามีหลวงพ่อดำกับหลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคู่วัดหนองเพียรคู่บ้านหนองเพียรของเรา
อ๋อ วัดหนองเพียร
ใช่ครับ
อืม
มันอยู่ในหมู่บ้านหนองเพียร
ค่ะ
ครับเขามาไหว้พระปิดทองเสร็จเรียบร้อยเขาก็เดินซื้อผักซื้ออะไรเขาจะติดใจ
อืม
ส่วนมากก็เกือบจะ 100% เป็นพืชผักปลอดสารพิษ
อืม
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ คนรักสุขภาพเขาใส่ใจ
ค่ะ
เห็นนี่ถ้าเป็นคนตำในกรุงเทพไปนี่เขาเหมาหมดเลยนะ
จะแวะซื้อเลยใช่ไหมคะ
เจอตำลึงสัก10 กรัมเนี่ยกรัมละ5
ค่ะ
บาท
อืม
ในกรุงเทพไม่เคยเจอว่ามันถูกขนาดนี้เขาจะซื้อไปหมดเลยเหมาไปหมดเลยเขาบอกไปฝากพี่ฝากน้องกัน
อืมอืม อืม
อันนี้ถือว่าเป็นโชคดี
อืม ค่ะ
ของหมู่บ้านผม
ค่ะเริ่มปลูกผักที่ว่านี้มาตั้งกี่ปีแล้วคะที่เราเริ่มทำมาช่วงแรก
ปลูกผักก็น่าจะเกิน10 ปีผมทำบ้านผมก่อน
ๆค่ะ
ผมจะปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่ ปลูกสวนป่า
อืม
ปัจจุบัน
ค่ะ
บ้านผมเป็นโคกหนองนาทำโคกหนองนา
อ๋อโคกหนองนาโมเดลอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่โคกหนองนาโมเดลแล้วเป็นโคกหนองนาตัวอย่าง
ค่ะ อืม
เป็นโคกหนองนาต้นแบบของจังหวัดสุพรรณบุรีผมเป็น1 ใน 2ของจังหวัดสุพรรณบุรีที่ มีโคกหนองนาต้นแบบ
ค่ะ
แล้วหมู่บ้านผมได้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
ครับรับไปเมื่อปี 65จากผลการที่กระทำครั้งนั้นเรื่อยมาครับ
อืม ค่ะ
เราเริ่มมาเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้ว ก่อนนั้นผมทำให้กับชาวบ้านดูพอหลังจากนั้นมาผมจะชวนชาวบ้าน ให้มาทำเศรษฐกิจพอเพียงกัน
อืม
จะได้มีอยู่มีกินมีใช้กัน
ค่ะ
ก็ทำไปเรื่อยๆมันเป็นผลพวง หน่วยงานราชการเห็น
อืม
ชวนเราไปประกวดถึงได้โล่พระราชทานมาพอได้โล่พระราชทาน
อ๋อ ค่ะ
ผมก็เข้าร่วมกับ วัฒนธรรมจังหวัด ไปเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบใหม่ๆก็ ลำบากใจนิดหน่อย
ยังไงคะ
ก็ยังมีพวกโจรผู้ร้ายอะไรยังพอมีอยู่บ้างปัจจุบันหลังจากนั้นมาเนี่ย4 ปีหลังจากนั้นมา ในหมู่บ้านผมไม่เคยมีเรื่องขึ้นโรงพักแม้แต่คดีเดียว
เราคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
เราคุยกันรู้เรื่อง
อืม
อย่างพวกติดยาเสพติดเราก็เรียกมาคุยกัน
ค่ะ อืม
ท่านดูดไม่ว่า แต่ถ้าอยากเลิกบอกผมแต่เวลาดูดห้ามสร้างความเดือดร้อน ให้กับชาวบ้านและชุมชน
อืม
อันเนี้ยเวลาเราห้ามเขา ดูดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เขาเลิกไม่ได้
ยังไงต้องไปแอบไปอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่มันแอบแต่
อืมๆๆ
บ้านผมก็มีกองทุนแม่เหมือนกันเป็นกองทุนแม่ดีเด่นของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้อันเนี้ย เป็นเรื่องที่จะต้องไปตามพวกติดยาเสพติดมาคุยกัน
ค่ะ
พอคุยกันเสร็จเรียบร้อย เขาพอใจ ที่เราปฏิบัติตัวกับเขาแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลาน
ค่ะ
แล้วอยากจะบอกอีกอย่างเนี่ยคนหมู่ผมมันแปลกอายุต่ำกว่า40ลงมาเนี่ยไม่เรียกผู้ใหญ่บ้านเลยสักคนหนึ่ง
ยังไงคะ เรียกว่า
เรียกอาฉันทั้งนั้น
อาฉัน
ใช่เรียกอาทุกคน
ค่ะ
เจอหน้าอาฉันขอเป๊ปซี่สักขวดสิอะไรประมาณนี้
อืม
อันเนี้ยถือว่าผมโชคดีผมได้เข้าถึงในใจพวกเนี้ย
อืม
แล้วปัจจุบันครับมีคนเลิกจากยาเสพติดแล้ว
ค่ะ
ไม่น้อยกว่า5คน
อืม
อันเนี้ยผมถือว่าผมประสบความสำเร็จสุดยอดเลย
แต่ว่า
ทำให้คนเลิกยาเสพติดได้
มันทำให้ปัญหาอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆ
ไม่มีเลย
ขโมยของอะไรแบบนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นน้อยลงไปจากที่เมื่อก่อนมันยังมีบ้าง
ใช่ครับ น้อยลง
ค่ะ
ไม่มีคดีขึ้นโรงพักเลย
ค่ะ
มีบ้างแต่เขาก็มาบอกผมผมก็ไปเตือนไปบอกเฮ้ยไปคืนอันเนี้ย
อืม อืม
ก็เลิกกัน
ค่ะ
ถือว่าคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะเท่าที่ฟังมาก็เหมือนกับว่าเราเริ่มทำจากที่บ้านเราก่อน
ครับแล้ว ใช่
อย่างปลูกผักสวนครัวนะคะโคกหนองนาเราก็ทำที่บ้านเราก่อนพื้นที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ โคกหนองนาน1
ที่บ้าน
ไร่
1ไร่
ครับ
มีอะไรบ้างในโคกหนองนา
โอ้โห เฉพาะผลไม้
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า20
อืม
เขาบอกว่ามีตั้งแต่ใต้ดินเลี่ยดิน พืชกลางพืชสูงพืชใหญ่
ค่ะ
ผมมีหมด
อืม
ปลูกตั้งแต่มะพร้าวมะม่วงทุกอย่างมีในโคกหนองนาหมดอย่างละ2
ค่ะ
ต้น 3 ต้น
ค่ะ
อันเนี้ยผม อยากจะเอาไว้เป็นตัวอย่างให้คนมาดู
อืมอืมนี่ไงอย่างที่ภาพที่เห็นนี่ที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ให้ อันนี้ไม่ใช่ครับผมไป ดูงานมันมีกล้ว
อ๋อ ค่ะ
ยจากอิสราเอลอยากรู้ เลยไปดูเขา
ค่ะ
อยากจะเอามาปลูกอันเนี้ยที่บ้านถ้าอันเนี้ยที่บ้านอันนี้ก็จัดกิจกรรมอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
ค่ะ
ครับเวลาเราทำเนี่ย เวลาคนมาดูครับมีให้เห็น มีของให้กินอย่างชะอมเนี่ยเวลาใครมาดูงานผมก็จะทอดไข่กับชะอมบ้านผมมีไก่ไข่อยู่ 10 ตัว
ค่ะ อืม
แล้วก็มีชะอม มีน้ำพริกมีอะไรทำให้เขากินกินเสร็จเรียบร้อย เขาติดใจพอติดไม่ใช่ติดใจในรสชาตินะติดใจใน
อืม
ของที่เราเอามาจากบ้าน
ทุกสิ่งอย่างมันสามารถหยิบฉวยจากในรั้วของเราได้
ใช่ อย่างตำลึงบอกเดินเก็บเอาที่มันรกๆอ่ะ
ค่ะ อืม
แบบหมายถึง มันขึ้นเองอ่ะเราก็เก็บเอามารับประทานได้เลย
ค่ะ อืม
อันนี้พอเขาติดใจเขาก็ได้อยากกลับไปทำที่บ้านเขา
ค่ะ
ครับอัน
เราขยายผลไปเรื่อยๆ
ใช่
จนตอนนี้คือเป็นโครงการหลักของหมู่บ้านเราเลย
ใช่ครับ
สำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวทีนี้นอกจากโครงการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะมีนำผักไปขายในตลาดชุมชนนะคะแล้วก็ขยายผลร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดนะคะพอเราไปร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดแล้วเรามีโครงการไหนที่มันเพิ่มเติมมานอกเหนือจากการที่เราปลูกผักสวนครัวอยู่ที่บ้านบ้างคะ
ก็เหมือนมาเรามาส่งเสริมให้คนมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้ววัดหนองเพียรของเราสวดมนต์ทุกเย็นวันอังคาร
อืม
มาประมาณเกือบ8 ปีแล้ว
ค่ะ
ทุกเย็นวันอังคารปัจจุบันก็สวดอยู่
ค่ะ
ใครอยากไปได้บุญก็ไปสวดกันได้เลยทุกเย็นวันอังคารตั้งแต่6 โมงเย็นก็เลิกเกือบ2 ทุ่ม ครับอันนี้ใครอยากสวดอยากได้บุญไปได้เลย
อืม ค่ะ
สวดแล้วสบายใจได้บุญใครอยากไปไปได้ทุกเย็นวันอังคาร
ค่ะ
ครับ พอเรามีชุมชนคุณธรรมเข้ามาร่วมด้วย
อืม
มันก็เหมือนมาส่งเสริมให้ชาวบ้านเห็น เห็นชุมชนของเราว่าเป็นชุมชนที่มันน่าอยู่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วพอผลพวงอันเนี้ยก็เท่ากับผม ส่งเสริม ให้ผมได้รับรางวัลวัฒนคุณาธรครับจากกระทรวงคุณธรรม
ค่ะ
ได้รับชุมชนคุณธรรมต้นแบบกับของกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
แล้วได้อันสุดท้าย
ค่ะ
ได้รับ รางวัลชุมชนต้นแบบโดดเด่นได้รับโล่จากท่านนายกประยุทธ์ไป
ค่ะ
อันนี้ถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วส่วนตัวเมื่อไม่นานครับก็ได้รับคุณธรรมอวอร์ด
ค่ะ อืม
ได้รับ
จากศูนย์คุณธรรม
ใบประกาศ ของคุณธรรมเหมือนกันของศูนย์คุณธรรม
ค่ะเล่าให้ฟังมาแบบนี้ผู้ใหญ่เจอปัญหาและอุปสรรคจากการทำโครงการต่างๆที่เรามีการออกแบบมาเพื่อชุมชนในภายในชุมชนของเรามีปัญหาอะไรที่เราเป็นปัญหาที่เราเจอและเราพยายามแก้ไขมันแล้วแก้ไขได้สำเร็จนอกเหนือจากยาเสพติดอีกไหมคะ
ก็ปัญหาแรกเลยตอนทำใหม่ๆคนดูถูก
ค่ะ
ทำแล้วมันจะได้กินได้อย่างไร
อืม
ก็ไอ้ทำนาแค่ไอ้ทำที่แค่ไร่เดียว
อืม ค่ะ
เขาไม่เชื่อแต่เราก็ทำให้เขาเห็น
เสียแรงฟรี
ใช่เขาบอกว่าที่ดีๆมาขุดกันทำไม2 บ่อ 3 บ่อผมมีอยู่7 บ่อ
อืม
ผมไปขุดที่ข้างๆอีก
ค่ะ
2 บ่อ 3 บ่อขุดทำไม
ขุดเพื่อเลี้ยงปลาหรือเปล่าอันนั้นที่เราขุดบ่อ
เอาน้ำไว้ใช้
กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
อันเนี้ย กักเก็บน้ำไว้ใช้แล้วที่เลี้ยงปลาผมมีเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหอย
ค่ะ
เลี้ยง ปลาเบญจพรรณเอาไว้กินอีก
ค่ะค่ะ
เลี้ยงไว้ขายได้ แล้วกบนะเวลาปัจจุบันนะพอได้ขนาดนะผมก็จะโพสต์ทางโทรศัพท์ไปเลยใครอยากกินกบให้มาซื้อเลย
อืม
โล70 บาท
อืม
อู้แป๊บเดียวหมดแล้วตอนนี้เหลือ10 กว่าตัวเอง
ชาวบ้านที่เขาติดตามเราอยู่ในเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยเหรอคะก็จะมา
คนในหมู่บ้านครับคนไกลๆไม่ค่อยมาหรอกมันไกล
อา อืม
ก็คนในหมู่บ้านไปซื้อถ้าให้ไปส่งผมไม่ไปส่งนะใครมาซื้อผมจับให้เลย
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ย ถือว่าเป็นความโชคดีที่เราทำแล้วเขาเห็นเขาก็เอาไปตามอย่างกัน
อืม อืม
บ้านใครมีที่พอจะปลูกผักก็ปลูกผักบ้านใครมีที่พอจะเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไก่
ค่ะ
ใครมีที่พอจะทำอะไรเขาก็ทำแล้ววัดหนองเพียรโชคดีอีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อท่านมีเสียงตามสายทั้งหมู่บ้านผมเลย
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหมด4 หมู่บ้านกระจายไปถึง
อืม
พอกระจายไปถึงนะพูดอะไรชาวบ้านได้รู้หมดเลย พอชาวบ้านรู้ก็เป็นความโชคดีที่เราได้ส่งเสริมทั้งเสียงตามสายอีก อันนี้มัน ทำให้เรา เข้าถึงชาวบ้านได้ง่ายเลย
อืม ก็สามารถสื่อสารกันได้ได้ยินกันทุกทั่วหลังคาเรือนเวลามีอะไรจะนัดหมายอะไรมีกิจกรรมอะไรต่างๆก็ประกาศเสียงตามสาย
ครับ ใช่
เป็นการสื่อสารให้ชาวบ้านได้รู้ถ้าเกิดว่าใครมัวทำงานอยู่ก็ได้ยินเสียงตามสายก็จะรู้แล้วพรุ่งนี้มีกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ผู้ใหญ่บ้านเองก็มีโอกาสไปคุยเสียงตามสายด้วยไหมคะ
ใช่ ผมมีเสียงตามสายเฉพาะหมู่บ้านอีก
อืม
เฉพาะหมู่บ้านนะผมดังเฉพาะหมู่บ้านผม
ค่ะ
อย่างวันที่12เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนประชาคมข้าว
อืม
ก็ไปประกาศเสียงตามสายเสร็จเรียบร้อยก็ลงทางไลน์ไป
ค่ะ
ไลน์ของหมู่บ้าน
อืม
ก็จะรู้กันทั่ว
อื
อันนี้เดี๋ยวเขาก็มากันเอง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์สมมติถ้ามีเหตุการณ์เดือดร้อนกระทันหันไปพูดเสียงนำสายรู้ทั้งหมู่บ้านเลย
ค่ะ อืม
ขโมยวิ่งหนีไม่ทันถ้ามีจริงๆพอพูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวขโมยหนีไม่ทันหรอกชาวบ้านรู้กันทั้งหมู่บ้านแล้ว
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อันนี้มันก็เป็นประโยชน์
ทีนี้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นอกจากถูกดูถูกในช่วงแรกๆแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอ
อันนี้น้อยครับ
น้อย
โชคดีผมเป็น คนทำการเกษตรอยู่แล้วผมทำนาอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ถามว่าอุปสรรควันนั้นนะเด็กๆทำนาเหนื่อยกว่าเยอะ
อืม ค่ะ
ทำอื่นเหนื่อยกว่าเยอะ
ค่ะ
พอมาทำเสร็จก็ให้ชาวบ้านเห็นชาวบ้านรู้ปัจจุบัน ผมมีทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
สนับสนุนทุกคน
อืม
ไม่ว่าเป็นพ่อตาแม่ยายลูกทุกคน ยันเมียเลย
อืม
สนับสนุนแบบอยากให้เราทำ แล้วเวลาทำลูกกลับมานะเข้าดงกันทั้งนั้น
อืม
ไปหานู่นหานี่กินกัน
ค่ะ
อยากจะกินลูกอะไรมีลูกมาไปกินยังมีกล้วย ผมปลูกกล้วยไว้40หลุม ตอนตรุษจีน
ค่ะ
เมื่อต้นปีที่แล้ว
อืม
ขายได้ 20,000 กว่าเลยนะรอบเดียวนะมันปลูกพร้อมกันแล้วตัดพร้อมกัน
โอ้ ค่ะ
40หลุมได้ 20,000 กว่าผมไปประกวดได้รางวัลที่1เลยนะ
รางวัลที่1ประเภทอะไรคะ
กล้วยยักษ์
กล้วยยักษ์
เครือหนึ่งมี16หวีกล้วยธรรมดานะน้ำว้าธรรมดานะ
อื
อันนี้ถือว่า
ม
ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
แสดงว่าก่อนที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านคือเราทำเกษตรเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
ใช่
เราก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ
พอเรามาทำเอาพื้นที่ของเรามาทำโคกหนองนาพอมันปลูกอะไรแล้วมันเห็นผลขึ้นทันตาชาวบ้านก็เลยนำไปปรับใช้ไปใช้ตาม
ใช่
ทีนี้นอกเหนือจากโครงการต่างๆแล้วมีโครงการอะไรในอนาคตที่ผู้ใหญ่ฉันเตรียม จะทำในอนาคตอันใกล้นี้หรือว่าเห็นว่ามันสามารถต่อยอดไปได้อีก
อันนี้ก็อยากเป็นที่ศึกษาดูงาน
ค่ะ
ให้คนเข้ามารู้กัน
ทุกวันนี้ยังไม่ได้เป็นวิทยากรก็เป็นอยู่
เป็น ก็อยากจะให้คนรู้มากกว่าเดิม
อ๋อ
ปัจจุบันผมก็เป็นศูนย์ศึกษาดูงาน
ค่ะ
ผมเป็นหมู่บ้านบ้านผมก็เป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นศูนย์สพก
ค่ะ อืม
ของอำเภอครับสพกศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันแต่สำหรับ
ค่ะ
การขายการอบรมอะไรประมาณนี้
อืม
ให้คนอยากให้คนมารู้อยากให้คนมาเห็นว่าเวลาทำแล้วมันได้ ทำแล้วมันมีความสุขอยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหนเลยเช้าตื่นมาน่ะเดิม
ค่ะ อืม
ผมจะต้มข้าวไว้ให้ปลากินทุกวันเลยเอาจากเศษไม้ตำในสวนป่า
ค่ะ อืม
ตำในดงเนี่ยเอามาต้มข้าวให้ปลาปัจจุบันต้มไม่ได้ เป็น หลอดลมเป็นโรคหลอดลมเลยต้องหยุดไว้ก่อนเพิ่งจะหยุดมาได้สักเดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เป็นหลอดลมอักเสบกินมันได้ควันมันจะทำไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
อันนี้มันผมถือกาแฟแก้วหนึ่งชงเสร็จผมก็เดินไปเช้ามืดไปนั่งกินกาแฟตำในดงแต่ตบยุงนะโอ้โหเพลินเลยยุงมากมาย
อืมยุงเยอะนะ <chuckles> มีสวนแล้วยุงเยอะค่ะ
เพราะเรามีน้ำเยอะ อันนี้มันก็มีความสุขอย่างวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ลูกผมกลับมาลูกผมทำงานราชการกันหมดอะลูกด้วยลูกเขยกลับมามันก็จะกูเลียกูจอเข้าดงเพราะวันนี้มีกล้วยเปล่า หนูจะเอาไปฝากเพื่อนพี่เขาสั่งมาเขาซื้ออะไรเงี้ย
อืม
มัน เราควรเป็นพ่อเป็นแม่นะ แค่ให้ลูกเอาไปละไม่ต้องให้ตังค์หรอกครับ
ค่ะ
มันดีใจ
อืมๆ
แค่เห็นลูกสนใจนี่มันปลื้มแล้วนะ อันนี้มัน สร้างได้อีกอย่างก็คือสร้างความสุข
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอา
ใช่ ผมไปกินข้าวนอกบ้านเป็นประจำเลย
ค่ะ
ก็ขนโต๊ะขนเก้าอี้ไปขึ้นรถไปนั่งกินกันที่นาบ้างในสวนบ้างในดงบ้าง
ค่ะ
นอกบ้านเหมือนกันแต่ไม่ต้องไปซื้อกิน
อืม อืม
กินกันแบบมีความสุข
ก็เป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นนอกจากเราได้ จากการนำสินค้าไปขายแล้วเราก็ได้ความสุขภายในครอบครัวเกิดขึ้นด้วยอันนี้เป็นผลควบคู่กันมานะคะทีนี้เมื่อสักครู่นี้ช่วงสุดท้ายของรายการที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่ผู้ใหญ่บอกว่าอยากจะให้ที่บ้านเนี่ยเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่รับชมดูหรือว่าหน่วยงานไหนที่รับชมและอยากจะทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอยากจะปลูกผักในเอาพื้นที่ในบ้านเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบนี้สามารถติดต่อผู้ใหญ่ดูงานได้ที่ไหนคะ
ใช่ ท่านใดที่สนใจ
ค่ะ
โทรไปหาก่อนเลยเพราะผมออกบ้านเกือบทุกวัน
ค่ะ
<laughs> ครับที่เบอร์ 081-306-7454 ครับท่านโทรไปหาผมก่อน
ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่ต้องไปเสียตังค์ไปหาผมได้คุยกันได้ทุกเรื่อง
อืม
คุยกันได้ทุกเรื่อง อยากจะรู้อะไร ท่านบอกได้ถามได้เลย
ค่ะ
ท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเผาถ่านด้วยเตา อบอันเนี้ยก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเผาถ่านก็รับถ่ายทอดความรู้ด้วย
ใช่ มีครับ
ค่ะมีเฟซบุ๊กไหมคะ เฟซบุ๊กของผู้ใหญ่มีไหม
ลูกทำให้จำไม่ได้ครับ
<laughs> ถ้างั้นย้ำเบอร์โทรอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับเบอร์โทรก็ 081-306-7454
ค่ะ อืม
ครับก็ขอเชิญเลยอยากจะยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
นะคะ ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้
อยากจะมอบความรู้ให้ทุกท่านเพื่อเอาไปเพิ่มไปเติมให้ในชีวิตตัวเองให้มีความสุข
วันนี้ก็ ค่ะอืม
ครับ คนมีที่นิดเดียวก็ปลูกได้
อืม
ปลูกในล้อรถในกระถางต้นไม้ปลูกได้เลย
ค่ะ
มีความ
สามารถนำพื้นที่มาใช้ให้เกิดประโยชน์
ใช่
ค่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะคะที่นำเอาพื้นที่ในบ้านมาใช้ประโยชน์แล้วก็ขยายผลจากการทำจากที่บ้านของตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ขยายผลไปในระดับชุมชนนะคะแล้วก็กลายเป็นโครงการหลักของหมู่บ้านแห่งนี้ไปแล้วนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนนะคะคุณธรรมในด้านของความพอเพียงนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ฉันท์ การะเกตุมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ
พ่อแม่ชอบแกล้งผม เอาโทรศัพท์ผมมา
เด็กควรจะได้ออกกำลังกายอย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน
กินข้าว อู้น่ากินจัง
เด็กควรจะได้กินอาหารตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับสุขภาพ
ราตรีสวัสดิ์ลูก ราตรีสวัสดิ์ลูก
เด็กควรนอนให้ครบ 9-12 ชั่วโมง
ทำไมพ่อกับแม่ชอบแกล้งผมทุกเรื่อง
แกล้งที่ไหนเขาทำตามสามเหลี่ยมสมดุล เด็กสมดุลด้วยสามเหลี่ยมสมดุล
ไปก่อนเว้ย
เมื่อคุณดื่มแล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลงเอายังไงเนี่ยท้ายรถอ่ะ คือ
ว่า
ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง ดื่มไม่ขับจากสสส.
นี่น้องสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไง
ไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้าคือคราบเหนียวที่มีสารพิษมากมาย
เดี๋ยวเราจะล้างแอร์ให้ครับ
แล้วปอดหนูล่ะ
ปอดหนูล้างไม่ได้ บุหรี่ไฟฟ้าภัยเกาะปอดที่ล้างไม่ได้
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเป็นชุมชนไทยพวนที่วัดฝั่งคลองอำเภอปากพลีที่จังหวัดนครนายกค่ะถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาอพยพมาจากสปป.ลาวแล้วเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่200 กว่าปีที่แล้วนะคะแต่ในขณะเดียวกันทุกวันนี้เขายังสามารถรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อยากจะให้วัฒนธรรมของชาวไทยพวนเนี่ยได้อยู่กับอนุชนรุ่นหลังสืบทอดต่อไปให้ยาวนานเท่าที่จะยาวนานได้
โอ้ยากนะนานนะครั้งแรกบางคนเขาไม่ค่อยเข้าใจเขายังแอนตี้เลยว่าทำไปทำไมแต่พวกผมก็คิดว่ามันมีความภูมิใจ
การทำเรื่องของคุณธรรมจริงๆมันไม่ได้ทำยากนะแต่ต้องทำต่อเนื่อง
ไทยพวนเนี่ยชาติพันธุ์เราเนี่ยอพยพมาจากสปป.ลาวโดยเฉพาะอำเภอปากพลีจะมีคนพวนมากที่สุดอัตลักษณ์เด่นๆนะคือภาษาบ้านพวนเฮานี้มีความห่มเย็นบ่ยะบ่เข็นพอมีพอกินเสาตื่นหุงข้าวเฮาไปเอ็ดนาเซาะปูเซาะปลากลับมาเมื่อแรงขี่ควายเข้าเคาะขอเหมาะมืดค่ำกินข้าวอาบน้ำนอนหลับเอาแหง ถ้าคนแรกจริงๆคือหลวงพ่อวัดบางคลองพระครูวิทยานุโยคนะเริ่มต้นจริงๆเราเก็บสะสมของใช้ของคนพวนที่มีอยู่ตามบ้านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันมีค่าก็เลยเอามาไว้ที่วัด
โยมมาดูมาเห็นก็ว่ามีของก็ชักชวนว่าต่อไปจะทำผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเอาโครงการใส่เข้าไปตามพื้นที่หลักนี้ตายตัวมานานแล้วเรื่องของบวรคือบ้านวัดโรงเรียนราชการปัจจุบันนี้ราชการก็รวมถึงมหาวิทยาลัยต้องรวมให้ได้มากน้อยไม่เป็นไรแต่ต้องเริ่มทำแล้วก็เขาจะต่อยอดของเขาเอง
ในปี 4142 เราสร้างพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยเราจะเอาเงินมาทำเรื่องกลุ่มทอผ้าซึ่งมันหายไปจากชุมชนเราเมื่อ50 ปีที่แล้วแล้วก็เลยมาฟื้นฟูเอาแม่ครูสมบัติจากลพบุรีบ้านหมี่ที่เป็นพวนด้วยกันเอากระบวนการทั้งหมดเอามาสอนมัดหมี่เอากี่กระตุกมาให้ทอมาฝึกจนเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้ช่วงนั้นก็จะมีโอท็อปผลิตภัณฑ์ของชุมชน ประมาณปี 55 ชุมชนได้ร่วมตัวกันทำเรื่องงานวิจัยใช้ชื่อว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยพวนเพื่อจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่เหมาะสมกับบริบทตำบลเก่าไผ่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกมันส่งผลให้ได้ความร่วมมือความสามัคคีจากชุมชนเราได้อัตลักษณ์ประวัติศาสตร์ภาษาการแต่งกายเรื่องอาหารพื้นบ้านวัฒนธรรมประเพณีทั้ง 12 เดือนได้พิธีกรรมความเชื่อผ้าทออะไรต่างๆเนาะการเล่นพื้นบ้าน มันชัดเจนไปหมดเลยมันได้เส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามโจทย์ที่เราต้องการทุกคนมีส่วนร่วมมีรายได้เกิดขึ้นจริง
โอ้ยากนะนานนะครั้งแรกบางคนเขาไม่ค่อยเข้าใจเขายังแอนตี้เลยว่าทำไปทำไมแต่พวกผมก็คิดว่ามันมีความภูมิใจที่เราจะอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้มีแต่ผลดีคนมาชมมาอะไรกันมาชาวบ้านก็พากันมา ปราชญ์ชาวบ้านทุกหน่วยงานต่างๆก็ให้ความร่วมมือ
ข้อสำคัญที่เราสามารถตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เราต้องเป็นผู้ให้ชุมชนเมื่อเห็นข้อดี ก็ให้ความร่วมมือโดยเขาไม่ค่อยเรียกร้องสิ่งตอบแทนเมื่อเราไปขอร้องเขาเขาเห็นเรามีคุณธรรมมีจริยธรรมเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
25-26 ปีที่เราขับเคลื่อนมาถึงวันนี้เป็นวันที่เราจัดงานใหญ่สืบสานตำนานไทยลาวพวนจีนในอำเภอปากพลีของเราดีใจมากๆคือเราเห็นความแข็งแรงของชุมชนและเป็นชุมชนหรือเป็นอำเภอแรกเลยฮะที่จัดงานใหญ่ๆลักษณะนี้นั้นมันเป็นมหกรรมที่ทำแล้วมันมีความสุขอะ
เมื่อก่อนนั้นเนี่ยเราอยู่กันได้200กว่าปีเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขรักสามัคคีแบ่งปันกันถ้านั้นปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่สอนชุมชนสอนคนให้รักกัน
การทำแบบนี้ต้องคิดและต้องทำด้วยแล้วก็ต้องติดตามผลด้วยไม่นั้นทำไม่ได้เพราะว่าต้องมีใจร่วมกัน
หัวใจในการที่จะพัฒนามันไม่ใช่แค่บวรอย่างเดียวมันเป็นบวรยกกำลังสองเพราะว่ามีส่วนสถาบันการศึกษาช่วยให้ขยายงานวิจัยจากในหิ้งเนี่ยให้มันเป็นฐานปฏิบัติได้จริงต้องขอบคุณบรรพบุรุษของเราด้วยเนาะสามารถรักษาเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีจึงมาเป็นที่มาการทำเรื่องของคุณธรรมจริงๆมันไม่ได้ทำยากนะแต่ต้องทำต่อเนื่องอยากจะให้เห็นพลังว่ามาจากข้างในจริงๆ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะจะเห็นได้ว่านอกจาก วัดบ้านโรงเรียนแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของสถานศึกษาที่เป็นมหาวิทยาลัยขยายผลต่อมาด้วยเพราะว่าเขามีการนำเอางานวิจัยนะคะมาขยายผลทำให้เกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นทีนี้พอมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยชาวบ้านนะคะคนในชุมชนก็มาร่วมมือกันแล้วก็นำมาซึ่งการเสริมสร้างอัตลักษณ์นะคะแล้วก็สืบทอดให้คงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปนั่นเองนะคะนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่สามารถจะทำได้เพียงแต่ว่าทุกคนนั้นต้องให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจังนะคะอย่างไรก็ตามค่ะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นทุกท่านสามารถที่จะไปร่วมรับชมเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะคะผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะแอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะถูกสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะเราสามารถไปดาวน์โหลดใช้งานกันได้แล้วนะคะถือว่าเป็นสื่อความรู้นะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีทั้งอีบุ๊กนะคะมีทั้งบทความรวมทั้งการเสริมสร้างการนำหลักเอาคุณธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันทั้งต่อตัวเองต่อองค์กรนะคะแล้วก็มีวิดีโอความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนคุณธรรมในสังคมไทยนั่นเองคุณผู้ชมสามารถที่จะไปดาวน์โหลดใช้งานกันได้เลยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันดีๆนะคะที่นำมาฝากทุกท่านกันนะคะแล้วก็ถือว่าสามารถดาวน์โหลดใช้งานกันได้แล้ววันนี้เป็นต้นไปนะคะถือว่าวันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันและทีมงานต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ